ถ้าเราจะเล่าเรื่องเหตุการณ์ถึงความค่อนข้างจะร้ายแรงของวิกฤตของโรคระบาดครั้งนี้ที่มีมาเป็นระลอกที่ 3 ตั้งแต่เดือนเมษายนมาแล้วเนี่ยเราไม่ต้องลงรายละเอียดละเอาเป็นว่ายอดผู้ติดเชื้อนั้นเพิ่มมากขึ้นมากขึ้นตลอดเวลาผมไม่อยากจะเท้าความยาวสาวความยืดถึงเรื่องราวเก่าๆว่าทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ยมันระเบิดออกมาก็ตอนที่เราปล่อยให้คนไทยกลับไปเที่ยวสงกรานต์กันยอดคนที่ติดเชื้อนั้นเริ่มระบายออกมาแสดงตัวตนออกมาเนี่ยจากหลักร้อยมาเป็นหลักพันและมาเป็นหลักหลายพันและในที่สุดก็มาเป็นหลักหมื่นและก็กำลังเพิ่มเป็นหลายหมื่นรัฐบาลมีมาตรการหลายมาตรการที่ออกมาจนกระทั่งผมคิดว่ามาตรการที่รัฐบาลแต่ละอย่างทำออกมานั้นในที่สุดแล้วมันเริ่มจะไม่มีผลอะไรเลยแม้แต่นิดเดียวโดยเฉพาะอย่างยิ่งการล็อกดาวน์ทุกวันนี้มีแต่สร้างปัญหาไม่ได้มีผลเพราะว่าการล็อกดาวน์แล้วรัฐบาลไม่แก้ปัญหาว่าเมื่อล็อกดาวน์แล้วจะให้คนที่ไม่ออกไปข้างนอกนั้นเขาได้ดูแลตัวเองยังไงอันนี้คือสิ่งที่เกิดขึ้นมาตลอดสิ่งหนึ่งที่ผมคิดว่ามีการเมืองเข้ามีเกี่ยวข้องมากมายท่านผู้ชมยังจำการล็อกดาวน์ครั้งแรกได้ไหมที่ตอนหลังก็มีการคลายล็อกดาวน์ออกมาเช่นเปิดโอกาสให้มีการนั่งทานอาหารในร้านได้โน่นนี่นั่นจริงๆแล้วมันผูกพันอะไรท่านผู้ชมมันผูกพันตรงที่ว่าเนื่องจากว่าในขณะนั้นท่านนายกรัฐมนตรีพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชากำลังจะเสนอเปิดประเทศอีก120วันจะเป็นด้วยเหตุผลใดผมไม่รู้ที่ท่านไปคิดอย่างนั้นแต่เอาเป็นว่าก็เลยมีการคลายล็อกดาวน์ขึ้นมาเพื่อมารองรับนโยบายเปิดประเทศแต่ในที่สุดแล้วความคิดที่จะเปิดประเทศนั้นหรือการกระทำที่เปิดประเทศนั้นก็พังทลายลงไปจากการระบาดอย่างรุนแรงของโรคระบาดสายพันธุ์เดลต้านั่นคือสายพันธุ์อินเดียเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยถ้าเรามาไล่เรียงตามไทม์ไลน์ต่างๆแล้วเนี่ยเราจะเห็นว่าเหตุการณ์ที่มันเกิดขึ้นนั้นมันมีแต่รุนแรงมากขึ้นมากขึ้นมากขึ้นเมื่อมารุนแรงมากขึ้นแล้วท่านผู้ชมจำได้ไหมครับก็มีการเรียกร้องวัคซีนเพราะว่าวัคซีนนั้นเป็นตัวการสำคัญที่ในโลกนี้ยอมรับว่าฉีดวัคซีนได้มากเท่าไหร่ยิ่งมากยิ่งดีเพราะจะทำให้ปริมาณคนติดเชื้อนั้นลดน้อยลงแต่ท่านผู้ชมครับเราลืมข้อคิดอย่างหนึ่งยืนยันได้จนวันนี้ฟทจ.หรือวัคซีนนั้นไม่สามารถจะป้องกันการติดเชื้อได้แต่ฟทจ.นั้นสามารถจะรักษาคนที่เพิ่งติดเชื้อไม่เกิน4วันให้หายขาดจากเชื้อนี้ได้อย่างแน่นอนที่สุด 100% มีบทพิสูจน์มาละส่วนวัคซีนนั้นสามารถที่จะทำให้มีภูมิคุ้มกันสูงขึ้นเมื่อภูมิคุ้มกันนั้นสูงขึ้นมาแล้วเนี่ยก็จะทำให้โอกาสติดเชื้อเนี่ยน้อยลงนั่นคือที่มาของการด้อยค่าวัคซีนกันด้อยค่าวัคซีนจีนวัคซีนซูโนแวคเชิดชูวัคซีนเทพวัคซีนไฟเซอร์โมเดอร์นาแต่ข่าวล่าสุดตัวเลขที่ผมให้ดูในศุกร์ที่แล้วเนี่ยมันพิสูจน์ชัดเจนว่าแม้ทั้งไฟเซอร์เองในประเทศอิสราเอลที่เคยมีภูมิคุ้มกันได้สูงถึง 93% แต่ต่อมาเพียงไม่กี่เดือน 2-3 เดือนภูมิคุ้มกันนั้นก็ลดลงเหลือ 60 กว่าเปอร์เซ็นต์และเมื่อ 2-3 อาทิตย์ที่ผ่านมาจาก 60% ภูมิคุ้มกันของไฟเซอร์ก็เหลือแค่ 30 กว่าเปอร์เซ็นต์และหลักการอันหนึ่งบทพิสูจน์อันหนึ่งที่พิสูจน์ให้เห็นได้ชัดว่าไม่ว่าจะเป็นวัคซีนที่ใช้ระบบ mRNA นั้นคือไฟเซอร์และโมเดอร์นานั้นไม่สามารถจะหยุดยั้งการแพร่ระบาดของโรคระบาดสายพันธุ์เดลต้าได้สังเกตได้จากยอดของผู้ติดเชื้อในอเมริกานั้นคือหลักแสนอีกแล้วในที่สุดอเมริกาหลังจากที่ประธานาธิบดีไบเดนได้ประกาศอิสรภาพจากโรคระบาดแล้วให้ทุกคนถอดหน้ากากออกหมดพอเจอการเพิ่มขึ้นของจำนวนผู้ติดเชื้อไบเดนก็กลับลำแทบไม่ทันขอให้ประชาชนกลับมาสวมหน้ากากเหมือนเดิมแสดงว่าท่านผู้ชมครับวัคซีนเทพไม่มีจริงไม่มีจริงท่านผู้ชมเพราะว่าโรคระบาดนั้นชนะวัคซีนได้ทุกวัคซีนเพื่อทำความเข้าใจให้ตรงกันนิดหนึ่งโรคระบาดนี้เริ่มจากที่อู่ฮั่นเพราะฉะนั้นแล้ววัคซีนที่เกิดขึ้นในช่วงทุกวันที่เราใช้กันนั้นเป็นการที่พิจารณาในการพัฒนาวัคซีนเพื่อรับกับโรคระบาดของอู่ฮั่นแต่หลังจากอู่ฮั่นเกิดขึ้นแล้วมันก็มีตัวแปรกลายพันธุ์ออกไปเรื่อยๆเป็นสายอัลฟาสายเบต้ามีวัคซีนบางวัคซีนเนี่ยสามารถที่ดูแลสายอัลฟาได้สายเบต้าได้แต่ขณะเดียวกันพอเจอสายเดลต้ามาแล้วเนี่ยมันรับไม่ได้ละเพราะว่ามันมาจากไหนก็ไม่รู้ตรงนี้แหละต่างหากที่เป็นตัวการสำคัญที่ทำให้เราสรุปได้ว่าข้อเท็จจริงหลักการข้อที่1ก็คือว่าวัคซีนไม่ใช่คำตอบสุดท้ายแปลว่าอะไรแปลว่าอาจจะต้องมีการฉีดวัคซีนเพิ่มขึ้นท่านผู้ชมครับอย่าลืมนะครับว่าไฟเซอร์กำลังพิจารณาการพัฒนาเข็มที่3ซีโนแวคก็กำลังพัฒนาเพื่อจะฉีดเข็มที่3คำถามมีอย่างนี้ท่านผู้ชมถ้าสมมุติว่าวัคซีนเนี่ยสามารถทำความภูมิคุ้มกันได้สูงเข็มที่3ไม่มีความจำเป็นต้องฉีดแต่ทำไมไฟเซอร์ต้องการให้มีการฉีดเข็มที่3ซีโนแวคต้องการฉีดเข็มที่3แต่ความคิดอันนี้ได้ถูกองค์กรอนามัยโลกสั่งห้ามเอาไว้องค์กรอนามัยโลกบอกว่าเฮ้ยหยุดก่อนพวกคุณอย่าเพิ่งฉีดเข็มที่3ในโลกนี้ยังมีคนอีกมากมายมหาศาลที่แม้กระทั่งเข็มที่1ยังไม่ได้ฉีดเลยคุณรีบผลิตมาเพื่อให้เขาได้ฉีดเข็มที่1เข็มที่2ก่อนแล้วค่อยเข็มที่3ประเด็นอยู่ตรงที่ว่าถ้าสมมุติว่าป้องกันได้จริงภูมิคุ้มกันได้สูงจริงเข็มที่3ไม่มีความจำเป็นคุณหมอยงท่านก็เป็นผู้เชี่ยวชาญในเรื่องของโรคติดต่อท่านพูดมาชัดเจนเหมือนกันท่านบอกว่าภูมิคุ้มกันที่เกิดขึ้นจากการฉีดวัคซีนไม่ว่าจะเป็นยี่ห้อไหนก็ตามพอทอดระยะไปสักพักหนึ่งไม่นาน3เดือน6เดือนภูมิคุ้มกันที่เคยมีอยู่สูงก็อาจจะลดลงเหลือเพียงครึ่งเดียวอย่างเช่นไฟเซอร์ในอิสราเอล 93% ลดเหลือ 60% และในที่สุดก็ลดเหลือ 30 กว่าเปอร์เซ็นต์รวมทั้งในอเมริกาด้วยเพราะฉะนั้นแล้วเมื่อวัคซีนเทพไม่มีจริงแล้วเนี่ยแล้วเราจะทำยังไงกับมันสิ่งแรกเนี่ยทุกคนเนี่ยท่านผู้ชมตั้งความหวังว่าจะต้องเร่งฉีดวัคซีนหลายคนละเมอเพ้อพกเลยว่าในโลกนี้มีวัคซีนเทพวัคซีนเทวดาเยอะแม้กระทั่งบุคลากรทางหมอพยาบาล ทางแพทย์ชนชั้นกลางที่ตกเป็นทาสข้อมูลและความคิดของฝรั่งยังมีอีกหลายคนที่ตกเป็นทาสความคิดและติดบ่วงผลประโยชน์ของบริษัทยาท่านผู้ชมครับบริษัทยาเป็นธุรกิจค้าชีวิต ค้าความเป็นความตายของมนุษย์มากที่สุดท่านผู้ชมครับอุตสาหกรรมยานั้นเป็นอุตสาหกรรมที่ใช้เงินล็อบบี้นักการเมืองมากที่สุดในประเทศสหรัฐอเมริกาผมเข้าไปในดูในเว็บไซต์ของ opensecrets.org เขาระบุได้ชัดเลยว่าอุตสาหกรรมยาอุตสาหกรรมสุขภาพเนี่ยใช้เงินล็อบบี้สภาคองเกรสนักการเมืองอเมริกาเนี่ยสูงมากใช้ประมาณนะคิดเป็นเงินไทยประมาณปีที่แล้ว 11,000 ล้านบาทและท่านผู้ชมรู้ไหมครับเฉพาะอุตสาหกรรมยาอย่างเดียวนะซึ่งอยู่ในหมวดอุตสาหกรรมสุขภาพยาบริษัทไหนที่ใช้เงินล็อบบี้มากที่สุดนักการเมืองท่านผู้ชมครับผมจะบอกให้ก็ได้ไฟเซอร์ครับใช้เงินล็อบบี้เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยท่านผู้ชมต้องรู้ว่าเมื่ออุตสาหกรรมยานั้นเป็นอุตสาหกรรมที่ค้าความตายกับคนอุตสาหกรรมยาผมเคยพูดท่านผู้ชมฟังแล้วใช่ไหมท่านผู้ชมว่าไม่มีบริษัทยาบริษัทไหนไม่มีท่านผู้ชมเอาคอเป็นประกันไม่มีที่ไม่มีการจ่ายค่าคอมมิชชั่นทุกบริษัทจ่ายค่าคอมมิชชั่นไฟเซอร์ก็จ่ายค่าคอมมิชชั่นซีโนแวคก็จ่ายค่าคอมมิชชั่นโมเดอร์นาก็จ่ายค่าคอมมิชชั่นทุกเจ้ายาทุกประเภทยาทานเพื่อรักษาฟาวิพิราเวียจ่ายค่าคอมมิชชั่นหนักมีตัวเดียวนะท่านผู้ชมครับในประเทศไทยที่ไม่มีค่าคอมมิชชั่นก็คือฟ้าทลายโจรหรือฟทจ.ด้วยเหตุนี้บรรดาหมอโดยเฉพาะยิ่งหมอบางคนที่เป็นที่ปรึกษาของท่านนายกรัฐมนตรีถึงรังเกียจเดียดฉันฟทจ.ถึงใช้วิชามาหลายอย่างเพื่อจะเตะฟทจ.ออกไปและเอาฟาวิพิราเวียเข้ามาแทนที่ฟทจ.ทั้งที่ฟาวิพิราเวียเป็นยาขอประทานโทษภาษาผมเฮงซวยไม่สามารถจะรักษาระงับการเจริญเติบโตของเชื้อไวรัสของโรคระบาดนี้ได้ตอนแรกที่มีคนเข้ามาเชียร์วัคซีนเทพกันโครมโครมแล้วด้อยค่าวัคซีนจีนแล้วผมอธิบายให้ฟังวันนี้เนี่ยเราต้องยอมรับข้อเท็จจริงว่าวัคซีนซีโนแวคมีภูมิคุ้มกันแค่ 60 กว่าเปอร์เซ็นต์มันเป็นเทคโนโลยีเชื้อตายเทคโนโลยีเก่าแต่ว่าเมื่อเรามาดูเทคโนโลยีใหม่ mRNA อย่างที่ผมเล่าให้ฟังแล้วถ้าสมมุติว่า mRNA ดีจริงทำไมภูมิคุ้มกันของวัคซีนไฟเซอร์ในอิสราเอลอย่างที่ผมเรียนให้ทราบจาก 93% ตกเป็น 60% และตกมาเหลือ 39% ผมเอาข้อมูลในหนังสือพิมพ์ Jerusalem Post หรือ Wall Street Journal มาให้ดูแล้วก็ในขณะเดียวกันนะฮะผมจะมีความจำเป็นต้องเอาข้อมูลในเรื่องของสหรัฐอเมริกาก็คือสรุปว่าอัตราประสิทธิภาพในการป้องกันเชื้อวัคซีนไฟเซอร์ที่อ้างอิงก่อนหน้านี้ที่พบล่าสุดเนี่ยต่ำกว่าที่อ้างอิงกันก่อนหน้านี้เรียกว่าประสิทธิภาพท่านผู้ชมครับประสิทธิภาพวัคซีนที่เราคิดว่าวัคซีนเทพลดลงเรื่อยๆทีละ 30% 2 พฤษภาคมถึง 5 มิถุนายนอ้างอิงว่าประสิทธิภาพในการป้องกันการติดเชื้อโรคระบาดได้ 94.3% วันที่ 6 มิถุนาถึง 3 กรกฎาคม 1 เดือน 2564 ประสิทธิภาพ 94% ลดเหลือ 64% วันที่ 30 วันที่ 20 มิถุนายนถึง 17 กรกฎาคม ประสิทธิภาพลดลงเหลือ 39% นี่คือข้อมูลที่ผมพูดไปแล้วแต่ผมจะย้ำอีกทีเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยจะเห็นได้ชัดว่าด้วยเหตุนี้เนี่ยตั้งแต่ปลายเดือนมิถุนาถึงกรกฎาคมต้นกรกฎาคมที่ผ่านมาเนี่ยตัวเลขผู้ติดเชื้อในประเทศอิสราเอลพุ่งสูงอย่างรวดเร็วช่วงเดือนพฤษภามิถุนาก่อนหน้านั้น1เดือนแทบไม่มีผู้ติดเชื้อใหม่เลยท่านผู้ชมจำนวนผู้ติดเชื้อใหม่ในอิสราเอลในวันจันทร์ที่2สิงหาคม4วันที่ผ่านมาเนี่ยเพิ่มสูงขึ้นถึงเกือบ 4,000 คนแต่ว่าข้อดีมันก็มีประสิทธิภาพวัคซีนในการป้องกันอาการป่วยขั้นรุนแรงการเข้ารักษาตัวในโรงพยาบาลและการเสียชีวิตยังคงทำได้ดีผู้ที่ป่วยเสียชีวิตในอิสราเอลหลังจากที่ผู้ติดเชื้อเพิ่มขึ้นนั้นเสียคิดเป็นเปอร์เซ็นต์แค่ 0.25% ในขณะที่เมืองไทยในขณะนี้ยังไม่ได้มีวัคซีนยอดผู้ตายที่มีต่อจำนวนผู้ติดเชื้อเนี่ยเกือบ 1% ละ 0.8 กว่าละซึ่งถือว่าสูงมากเพราะฉะนั้นความสำคัญความจำเป็นของการฉีดวัคซีนยังคงมีอยู่เป็นเพียงแต่ว่าเราต้องไม่เพ้อพกเพ้อฝันว่าถ้าสมมุติว่าฉีดแล้วเนี่ยทุกอย่างจะอยู่เหมือนเดิมก็คือว่าพูดง่ายๆว่าจะไม่มีการติดเชื้ออีกต่อไปผมพูดแล้วนะท่านผู้ชมครับทำความเข้าใจกันไฟเซอร์โมเดอร์นาทุกวัคซีนในโลกนี้ไม่สามารถป้องกันการติดเชื้อได้เพราะประสิทธิภาพของวัคซีนเมื่อผ่านไประยะหนึ่งแล้วเปอร์เซ็นต์ของภูมิคุ้มกันที่สูงก็จะลดลงไปเรื่อยๆเช่นเดียวกันฟ้าทลายโจรฟทจ.ก็ไม่สามารถจะป้องกันผู้ติดเชื้อได้เช่นกันแต่ถ้ารู้ว่าติดภายในไม่เกิน 3-4 วัน 72 ชั่วโมงหรือบวกไป100กับอีก6 ชั่วโมง 3-4 วันภายใน 3-4 วันซึ่งยังอยู่ในขั้นสีเขียวอยู่ยังไม่ได้พัฒนาต่อไปสีเหลืองถ้าทานฟทจ.ไปมื้อละ4เม็ดเช้ากลางวันเย็นก่อนนอนวันละ16เม็ดคูณเข้าไป5วัน80เม็ดหายเด็ดขาดจำนวนผู้ป่วยที่หายด้วยฟทจ.ด้วยการทานแม้กระทั่งการทานจำนวนผู้ป่วยชุดนี้ที่ผมจะอธิบายให้ฟังบางคนทานไม่ถึง4เม็ดต่อมื้อแค่2เม็ดต่อมื้อก็หายเปอร์เซ็นต์ของการหายของนักโทษที่อยู่ในระบบเรือนจำในประเทศไทยเปอร์เซ็นต์การหาย 99.02% ท่านผู้ชมนี่คือภาษาอังกฤษเขาเรียกว่า living proof ข้อพิสูจน์ที่เป็นตัวตนอเมริกาก็เช่นกันอเมริกาในไบเดนประกาศอิสรภาพแล้วก็พอโรคระบาดกลายพันธุ์ไปแล้วสถานการณ์อเมริกาในวันนี้เป็นยังไงผมจะเอาตัวเลขไม่ดูนายไบเดนประกาศอิสรภาพไปวันที่ 4 กรกฎาคม 2564 หลังจากประกาศอิสรภาพไปได้ 26 วันวันที่ 4 กรกฎาคมเขาประกาศอิสรภาพวันศุกร์ที่ 30 กรกฎาคม 26 วันตัวเลขผู้ติดเชื้อใหม่ในอเมริกาพุ่งสูงขึ้นแตะหลักแสนวันที่ 30 กรกฎาคมตัวเลขผู้ติดเชื้อในอเมริกาสูงถึง 101,608 คน เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยจะเห็นได้ชัดว่าไม่มีวัคซีนเทพไม่มีท่านผู้ชมมันเป็นเทพในสายตาที่เราไปหลงไหลความเป็นฝรั่งมากจนเกินไปไม่มีครับจำนวนผู้ติดเชื้อใหม่น่าสนใจมากจากข้อมูลที่ได้มาจำนวนผู้ติดเชื้อใหม่นั้นหลายคนเยอะเลยฉีดวัคซีนครบ2เข็มแล้ววันที่13ศุกร์ที่30กรกฎาคมตัวเลขผู้ติดเชื้อโรคระบาดในอเมริกาเสียชีวิตไป435คนคิดเป็นเปอร์เซ็นต์แล้ว 0.43% ของเมืองไทยจำไว้ท่านผู้ชมนะของเมืองไทย 0.8 กว่าเปอร์เซ็นต์แล้วเกือบ 9 แล้วเพราะฉะนั้นของอเมริกานี้ตายน้อยกว่าเราครึ่งหนึ่ง